ตัวท่านรัฐมนตรีเนาะ ตลอดเลยก็สิ่งที่เราอยากจะย้ำเตือนเนาะคือ ในรัฐบาลชุดนี้ค่ะดิฉันคิดว่าสิ่งที่อาจจะไม่ใช่เวลาที่รัฐบาลดำรงตำแหน่งมาเนี่ยนะคะ ตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลได้จนถึงวันนี้เนี่ยเกือบ2 ปีแล้ว ไม่มีการโฟกัสนะคะในเรื่องของการ ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำนักงานประกันสังคมหรือว่าเรื่องของการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยที่เรา อาจจะมีหลักฐานเห็นได้ชัดเจนว่ามีคนต่างๆเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่ในหน่วยงานดิฉันไม่เห็นว่า มันมีการดำเนินการ มาตรการอะไรอย่างตรงไปตรงมาหรือว่าชัดเจนชัดถ้อยชัดคำเลยนะคะแล้วก็ดิฉันไม่เคยได้ยินเรื่องการปราบทุจริตคอร์รัปชัน ออกจากปากท่านนายกรัฐมนตรี เลยนะคะซึ่ง ไอ้เรื่องต่างๆที่เราเปิดมาเนี่ยในตั้งแต่การแฮกงบมาเปิดเรื่องเว็บแอป850เรื่องการทำแอปพลิเคชันเรื่องการทำปฏิทินเรื่องความน่าสงสัยต่างๆไม่ชอบมาพากลในการดำเนินการในงบประมาณบริหารจัดการสำนักงานประกันสังคมจนวันนี้เนี่ยมาเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ยดิฉันคิดว่ามันชัดเจนเนาะว่าประกันสังคมเนี่ยคือภาพสะท้อนของหน่วยงานต่างๆภายใต้รัฐราชการแห่งนี้นะภายใต้ประเทศไทยนี้ นี่คือเศษเสี้ยวเดียวนะคะเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยคือกรมเดียวในบรรดาหลายๆกระทรวงเท่านั้นท่านคิดว่ากรมอื่นๆไม่มีหรอกนะคะ ดิฉันก็คิดว่าอยากจะเห็นมาตรการที่ชัดเจนกับรัฐบาลมากกว่านี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้เนี่ยมันเข้าสู่วาระเช่นเดียวกันเลยก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยเราเปิดเรื่องตึกไปนะคะเพราะว่าเราอยากจะนำมาสู่วาระในการพูดคุยวันนี้เพราะว่าในอนุของการลงทุนเนี่ยวันนี้มีการพูดคุยเรื่องการขยาย ในบอร์ดใหญ่นะคะมีการพูดคุยเรื่องของการขยายการลงทุนนอกตลาดจากวงเงินเนี่ย 10,000 ล้านบาทเป็น 130,000 ล้านเพิ่มขึ้นมาถึง13 เท่าดิฉันไม่บอกนะคะว่าการลงทุนนอกตลาดเนี่ยมันไม่ดีดิฉันเข้าใจว่าในหลายๆประเทศหรือว่าในหลายๆกองทุนเนี่ยก็พยายามที่จะขยายการลงทุนนอกตลาดเพิ่มขึ้นเพราะมันก็เป็นโอกาสใหม่ๆแต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือเราอยากเห็น กระบวนการที่มันโปร่งใสตรงไปตรงมาดิฉันไม่อยากเห็นตึกหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆในอนาคตที่ท่านประเมินค่าอย่างโอเวอร์และสุดท้ายเนี่ยทำให้กองทุนประกันสังคมต้องไปซื้อของในราคาที่มันแพงเกินจริงหลายเท่า แล้วสิ่งนี้นะคะมันกระทบโดยตรงกับความมั่นคงของกองทุนมันกระทบโดยตรงกับความมั่นคงในชีวิตของผู้ประกันตน ดิฉันก็อยากนะคะให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ใช้โอกาสเหล่านี้เนาะในการที่จะมาปฏิรูปกองทุนประกันสังคมเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าท่านมีความตั้งใจอันดีจริงๆเพราะว่าเราได้พบกันหลายครั้งเนาะมันเรียกว่าอะไรดีคือสสเนี่ยการที่จะมาพบรัฐมนตรีแล้วยอมมาเจอแล้วยอมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเนี่ยมันยากมากจริงๆเลยนะคะแบบในยุคสมัยนี้แต่ว่าดิฉันก็นับถือท่านที่ท่านยอมออกมาพูดคุยหรือว่ามาแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆเนาะดิฉันนับถือหัวใจท่านเนาะคือท่านก็มายืนให้ดิฉันเหน็บแนมเนี่ยก็นับถือจริงๆนะคะ ก็ อยากให้ท่านใช้โอกาสนี้ค่ะในการที่ปฏิรูปนะคะกองทุนประกันสังคมเพราะว่าดิฉันอยากให้ท่านเป็นคนที่ ถูกผู้ประกันตนเนี่ยสรรเสริญตั้งแต่วันนี้ไปจนตราบกาลปวสานตราบจนกองทุนประกันสังคมเนี่ยมันอาจจะนะคะอยู่ยั้งยืนยงไปตลอดก็ไม่อยากให้ท่านนะคะถูกด่ากลด่าสาปแช่งนะคะเหมือนรัฐมนตรีคนที่ผ่านมาที่ก็นะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีทำกับกองทุนเอาไว้ยังไงท่านก็คงเห็น